เรือโดยสารก็บริการข้ามฟากปกติพี่น้องจากนครพนมไปเมืองท่าแขกครับ ในช่วงน้ำหลากน้ำเต็มตลิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศที่ริมโขงนครพนมหน้าวัดโอกาสศรีบัวบานครับ เป็นบ่อนจอดเรือสำราญครับตอนนี้น้ำโขงขึ้นสูงขนาดเลยครับพี่น้อง น้ำสีแดงขุ่นแล้วก็น้ำไหลแห้งขนาดเลยครับ ที่กลางโขงตอนนี้เต็มไปด้วยท่อนไม้ท่อนซุงขนาดใหญ่ไหลตามแม่น้ำโขง วันนี้มืดครึ้ม คาดว่าในช่วงตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปฝนน่าจะตกอีกชุดหนึ่งครับ บรรยากาศที่น้ำโขงจังหวัดนครพนมในช่วงฤดูน้ำหลากครับปลายเดือนกรกฎาคมครับ จุดนี้มีคนมาเล่นออกกำลังกายหลายพี่น้อง มีเครื่องเล่นหลาย อย่างเลย แล้วก็ตอนแรงชุกเสาร์อาทิตย์วันนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินครับ เบิ่งบรรยากาศตอนนี้เรือที่จอดอยู่กลางน้ำโขงนี่ขึ้นมาเกือบซ้ำ จุดที่ผมยืนอยู่เลยครับพี่น้องเพราะว่าน้ำโขงมันขึ้นสูงนะ แล้วก็ข้างล่างนี่ ตอนนี้น้ำโขงไหลเข้าท่วมจุดที่เพิ่น จอดเป็นท่าเทียบเรือเลยครับ ส่วนเรือโดยสาร จากนครพนม ไปเมืองท่าแขกก็ยังเดิน บริการคนเที่ยวไปมาปกติครับ สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาชมบรรยากาศน้ำโขงล่าสุดที่จังหวัดนครพนมครับพี่น้องบรรยากาศในตัวเมืองตอนนี้น้ำโขงขึ้นสูงแล้วครับผมอยู่ที่หน้าตลาดอินโดจีนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศน้ำโขงในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมกันพี่น้องช่วงนี้น้ำมากพายุเข้าฝนตกติดต่อกันหลายมื้อแล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ครับมืดครึ้มมาอีกแล้วหน้าฝนช่วงนี้ที่นครพนมคนมาเที่ยวหลายครับพี่น้องเขาจะไปกัน ไปย่างป่าทางถ้ำนาคี ทางคนที่มีน้ำตกพร้อมพี่น้องครับแล้วก็ข้ามโขงไปเที่ยวแขวงคำม่วนถ้ำป่าเสื่อมตาดเสียงลือซึ่งเป็นที่เที่ยวกำลังได้รับความนิยมที่ประเทศลาวครับพี่น้องครับ ส่วนที่ริมโขงในช่วงนี้น้ำโขงขึ้นสูงครับจุดนี้น้ำโขงไหลเข้าท่วมท่าเทียบเรือหมดแล้วครับพี่น้องจุดนี้นะครับ ตอนนี้เรือก็ย้ายไปจอดบนอื่นครับ เพราะว่าเนี่ยลงไปบ่ได้พี่น้องครับน้ำมันไหลเชี่ยวแล้วก็ลื่นพี่น้องมันเป็นแผ่นซีเมนต์แล้วก็มีหินทรายถมอยู่ใต้พื้นน้ำครับพี่น้องครับ อย่างมาบ่อนนี้ลานพนมนาคาครับ น้ำโขงนี่สิฮอดฝั่งแล้ว แสดงว่าเรือโดยสารตอนนี้ก็ ไปรับผู้โดยสารขึ้นเรือจุดอื่นจุดที่มันตื้นกว่านี้ครับพี่น้องเพราะว่าจุดนี้นี่มันยากลงไปบ่ได้ครับ ในส่วนพื้นที่ของชาวบ้านที่อยู่แถบริมโขงตอนนี้ยัง ปลอดภัยปกติน้ำน่าจะบ่ท่วมขึ้นมาพี่น้องครับมันท่วมเฉพาะจุดที่เพิ่น เห็นพื้นที่มันต่ำๆอยู่ตรงใต้เขื่อนนะพี่น้องก็ถือว่าปลอดภัย หายห่วงสำหรับพื้นที่ในเขตนครพนมว่านครพนมอยู่ในพื้นที่สูงครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศถนนโซนชายโขงกันครับเพิ่นว่าช่วงนี้น้ำโขงขึ้นสูงนะทางใต้บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดครับไปเบิ่งกันเนาะแถวบ้าน ท่าคอน้ำมันต่ำนะครับส่วนบนนี้นี่ชาวบ้าน มาตึกสะดุ้งหลายแห่งครับพี่น้อง ช่วงน้ำหลากน้ำไหลนี่คนหาปลาลาเด้ ตึกสะดุ้งตามน้ำเชี่ยวนะครับ รุ่นเอาปลาขึ้นโอ้เกือบฮอดฝั่งน้ำเนาะหลายแห่งเนาะ นี่คือบรรยากาศที่ถนนโซนชายโขงด้านหลังของโรงแรมริเวอร์วิวท้ายเมืองจังหวัดนครพนมครับน้ำโขงตัวนี้ขึ้นสูงขนาดเลยครับพี่น้องกำลังจะท่วมเนาะกำลังจะฮอดฟุตบาทครับพี่น้องตอนนี้นะ โอ้แต่ยานแหงแม่น้ำมานะระวังเด้อยังเด็ดกระไดระวังพลาดลื่นลงไปนะ โอ้ยพี่น้องเลยน้ำขึ้นสูงขนาด ใกล้จะล้นฝั่งแล้วครับ บางคนก็มาหาปลาบางคนก็ปั่นจักรยานเที่ยว เพราะว่าจุดนี้มันปั่นจักรยานเที่ยวชมธรรมชาติริมโขงนี่ ไปได้ฮอด ท่าน้ำโขงบ้านดอนจันทร์เลยครับพี่น้องวิวงามแล้วก็เห็นฝั่งลาวได้ใกล้แถวพระธาตุเมืองเก่า สิวตะบองนะครับ ข้างหน้านี่ฝนลงเม็ดครับ เต้เป็นยังขาวๆน้ำบ่หรือเป็นยังไง แม่นอยู่บ่ โอ้แสดงว่าบริน้ำท่วมมานี่เนาะ แถวด้านหลังของ แขวงการทาง น้ำท่วมพี่น้องข้างหน้าไปหมดแล้วครับน้ำไหลเข้ามาท่วมแล้ว บรรยากาศที่ถนนสวนชายโขงจังหวัดนครพนมครับ
ต่ำโอ้ต่ำเนาะ
โอ้ข้างหน้านี่ก็มันจะท่วมมันทางมันต่ำเนาะมันต่ำโพดนะ มันเลยท่วมครับพี่น้องตรงนั้นฮะ บรรยากาศที่ถนนสวรรค์ชายโค้งนครพนมครับ จุดนี้น้ำโขงไหลเข้ามาท่วมแล้วครับพี่น้อง มันเป็นทางต่ำ เลาะไปทางท่าน้ำโขงบ้านหนองจันครับพี่น้อง อันนี้อยู่ด้านหลังของแขวงการทาง นครพนมครับ ตอนนี้ฝนกลับมาตกรินอีกเทื่อนึงแล้วครับ หลังจากที่หยุดตกในช่วงเช้าของมื้อนี้ครับ เป็นละอองฝนครับ ตอนนี้น้ำนี่เป็นสีแดงแล้วก็ขุ่นครับพี่น้อง ใครที่ย่างเล่นแถวริมโขงจุดแถวนี้ระวังครับ ตะขาบแมงป่องมันจะหลายพี่น้อง มันจะขึ้นมาจากโขดหินนะครับ มันก็หนีตายคือกันแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง น้ำไหลเข้ามาหลายเนาะ จนสิท่วมฮาวฮั้วแล้วพี่น้องบ่อนนี้เห็นนะ สายยานแฮงพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นหาดทรายดิ ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งอะนะ น้ำไหลเข้าท่วมแล้วครับ บรรยากาศล่าสุดที่ริมโขงนครพนมครับ โอ้ ท่วมยาวพี่น้องเอ้ย ท่วมตั้งแต่ด้านหลังของ แขวงการทางไปจนฮอดท่าน้ำโขงบ้านหนองจันทน์พุ้นละ เพราะว่าจุดนี้ไปนี่มันต่ำอะนะพี่น้อง ตอนนี้ฝนกลับมาตกดินอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นละอองฝนครับตอนนี้นะ ฝนตกดีขนาดเลยครับ เรียกปลาหลายนะครับเนาะ
ค่ะ
ปลาอย่างนี้ปลาคับของบ่นี่
ค่ะ ปลาคับของ
ปลาคับของ
จ้า
ปลาในพี่น้อง ตึกสะดุ้ง แล้วก็ได้ปลาหลายจนได้ขายตามริมทางเลยพี่น้อง แถวถนนสวรรค์ชายโขงครับ เป็นละอองฝนครับ ตกนะครับ จุดนี้ต้องเบิ่งมื้อต่อมื้อว่าน้ำจะไหลเข้าท่วมหรือบ่แถวนี้ครับ เพราะว่ามันใกล้สิฮอดฝั่งแล้ว น้ำมันนะครับ ก็จะเต็มแล้ว แต่ว่าจุดนี้ก็อยู่ในจุดพื้นที่สูงนี่ครับ ผมคิดว่าบ่น่าจะท่วมครับพี่น้อง อยู่ด้านหลังของ ปั๊ม ปตท. ชาวบ้านก็ถือโอกาสครับพี่น้องมาตึกสะดุ้งครับ เพราะว่าจุดนี้หาน้ำโขงมันไหลเชี่ยว มันเป็นทางบันไดลงไปนะ กลายเป็นแก่งให้คนให้ปลามาเล่นน้ำ ก็เป็นอย่างไรครับ อากาศชิล พอได้บรรยากาศในการเดินทางมาเลาะเที่ยวริม บรรยากาศชาวบ้านเพิ่นตึกสะดุ้งกันพี่น้อง หาซื้อปลามากินนะ โอ้ น้ำโขงท่วมแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อู้ได้อยู่เนาะป่าเนาะ <laughs> หากมาบ่ครับ บ่ถึงเนาะ น้ำมันไหลโพดสูบออกไหม <laughs> ชาวบ้านเพิ่นมายกสะดุ้งครับวันฝนตกลินครับเลี้ยวไปทางฝั่งลาวนี่มืดขนาดพี่น้องตอนนี้นะ แถวบ้านจอมแจ้งทางไปประทัดเมืองเก่าครับพี่น้องตอนนี้มืดฝนอย่างมืดเลย ป้าน้ำนะ สิล้นเข้ามาทางแล้วครับพี่น้อง น้ำคือสูงโพดปีนี้ โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่ ยกยอสะดุ้งครับบรรยากาศ
อันนี้ตรงนี้ลูกนี่
โอ้ได้แต่กุ้งเนาะอันนี้เนาะ อันนี้กวาดบ่ครับอันนี้
ครับกวาดเอา
พี่น้องได้แต่กุ้งแม่ปลาได้เลยพี่น้องเอ้ย กุ้งฝอยกุ้งเต้นพอดีก้อยพี่น้องแก้วเหล้าขาว
ครับ
อุ้ยที่ใช้ลูก
ได้หลายบ่ให้
โอ้ยหากมา
โอ้หากมาเนาะพอขายยังจะซื้อนะ
โอ้ย
มีขายบ่
หากลางสะดุ้ง
แมลงมันจะท่วมบ่ครับแมลงนี่เป็นตาท่วมแท้แมลงกันนะนี่ บ่น่าฮอดเนาะ ยังสูงอยู่เนาะบ่นี้เนาะยังไกลอยู่เนาะ
เม็ด
เม็ดกว่าเนาะวางอยู่เนาะ
ได้หลายอยู่บ่กุ้งได้อยู่ทางกุ้งทางปลา
ปลาเยอะมาก
ได้ปลาหลายอยู่บ่ครับแบ่งขายเนี่ยจากซื้อนะ
อุ้ยมีปลาทองด้วยย่าหมู
ปลาได้หลายอยู่ครับแบ่งขายจากซื้อนะ พอขายอยู่บ่ครับฮะ
บ่พอ
<laughs> ปลา4-5 ตัวเนาะ
อยาก แค่หนูอยาก
ปลาน้ำโขงนี่มกกินแซ่บพี่น้องพวกปลาขาวปลาบางๆปลานี่นะ คักพี่น้องเอ้ย คันว่ามาถึงช่วงเพิ่นตึกสะดุ้งได้ปลาลายนี่ถามซื้อรถครับมันแซ่บปลาดิฮะ บ่มีแยะบ่มีข้าวพี่น้อง กินคักได้ปลาน้ำโขงอ่ะ จะได้ปลาบะมกนะบ่มีขายบ่ครับ
ปลาทั้งกุ้งทั้งปลาแล้วนั่น
ปลารวมปลาซับพี่เนาะ
จ้า
มันพอมกอยู่บ่ครับอยู่หั่นนะผมจะขอซื้อนะ
พออยู่
แบ่งขายผมแหน่
แต่มันหลายอยู่นะ
แบ่งขายผมแหน่เอาเนี้ย
<laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลา
เอามาลดเอามาเลยบ่ต้องเลือกนะ เจ้าขายยังไง
40 บาท
อันนี้เงินนี่ ให้60เลยแถมให้พร้อมค่าตากฝนตากแดด ได้ปลาแซ่บมากินพี่น้อง
อ่ะ ค่อยใส่อันนี้ให้เจ้าก่อนเทน้ำออกก่อน
อ๋อ นี่คักคักพี่น้องครับได้ปลามกแล้วพี่น้อง
อันนี้จะปลาน้อย
โอ้ได้ปลาแถมกุ้งพี่น้องครับซื้อปลาแถมกุ้ง ปลาแซ่บพี่น้องครับมากขนาดเลย
เดี๋ยวค่อยเอาถุงให้เจ้า
โดย
น้อย
เจอปลาแซ่บแล้วครับพี่น้องปลายกยอสะดุ้งครับที่ถนนสวรรค์ชายโขงนครพนมทุกครั้งที่ผมมาถ่ายคลิปอยู่บนนี้พี่น้องซื้อปลาเมื่อกินตลอด คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมันแซ่บปลานี่ฮะ มันบ่คาวมันบ่แย่เนาะ
อ่ะถือ
กินคัก เทมาเทมา นี่ วันนี้คือสิอยู่นี่มันมือเนาะมันนี้เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวก็เมื่อแล้วเมื่อยยายก็เมื่อเลย
เมื่อยเนาะ เอาละครับของกินอาหารเที่ยงวันนี้ครับเอามือก็เด้อมกวันนี้พี่น้องคักขนาดเลย
จ้าโอ้ย จ้า
ไปแล้วครับได้ของแซ่บแล้วพี่น้อง